สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 6 เมษายน 2566 ครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็ศึกษาดูแนวทางไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีร่ำร่ำรวยๆนะครับมีอยู่มีกินอย่างสุขสบายสบายนะครับ วันนี้ก็มาชมกันได้เลยนะว่ามีอะไรมาฝากบ้างนะครับลาวสตาร์วันนี้มีเลขสูงนะ890นะครับเน้นที่9ลอง8กับ0นะครับ9339 9449 9559 9669 9779นะครับ ส่วน8ก็8338 8448 8558 8668 8778นะครับตัวรองคือ0นะ รองคือ0นะครับ ใครชอบ0ก็จัดไป รอง0นะครับ0ตัวเน้นขอเน้นที่9นะครับ รอง8นะครับ ลูดก็ได้นะครับลูดหรือวิ่งก็ดีนะครับป้องกันไว้นะครับ ลาวสตาร์ออกทุกวันนะครับบ่าย3 โมงนะครับบ่าย3 โมง วันนี้พฤหัสนะเอาสีส้มนะครับวันนี้นะสีส้ม890เน้นที่9รอง8นะครับจะเอาไปลูดไปวิ่งก็ได้นะครับเนี่ยนะส่วนตัวรองจริงๆคือ0ใครชอบ0ก็จัดไปนะครับ เน้นที่9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 9 6 6 9 9 7 7 9 9 8 8 9นะครับ ส่วน ตัวรอง8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8 8 7 7 8นะครับตัวรองขอเลือกทางนี้นะ9 7 8 7 0 7ครับตัวรองนะส่วนตัวเน้นเอาทางนี้แล้วกันนะครับครับ ประมาณนี้ ลาวสตาร์มีทุกวันนะครับออกเวลา บ่าย 3:45นะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดนะครับร่ำร่ำรวยๆเด้ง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 นะครับวันนี้ก็ มีเท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ